แท่งเทียนกลับตัวหน้าตามันเป็นยังไงกันนะครับ หลายคนพยายามที่จะหาจังหวะเทรดแบบจุดกลับตัวเนาะอย่างเช่นถ้าเราจะ buy เนี่ยเราต้อง buy โซนรับนะ ต้องรอแท่งเทียนกลับตัวนะ แต่แท่งเทียนกลับตัวหน้าตามันเป็นยังไงล่ะ เพราะว่าแท่งเทียนมันมีหลายรูปแบบมากครับ แต่เราจะรู้ได้ไงว่าแท่งเทียนไหนมันดีที่สุด มันให้ win rate สูงที่สุด แล้วก็สามารถให้ระยะทำเงินได้มากที่สุดนะครับ อย่างเช่นอะแท่งเทียนเนี้ย ก็เป็นแท่งเทียนกลับตัวนะ กลับตัวขึ้นนะเนี่ยแท่งนี้นะครับ ทำไมมันไม่ขึ้นนะทำไมมันร่วงลง หรือเป็นแท่งเทียนกลับตัวลง ทำไมมันถึงลงไม่สุด แล้วมันก็ยังขึ้นมาอีกนะครับ เนี่ยคือคำถามแล้วเนี่ยอย่างแท่งนี้เหมือนกันเนี่ย แท่งเทียนกลับตัวเหมือนกันนะ ดูแบบแรงซื้อเยอะนะ มันน่าจะกลับขึ้นไปสิ แต่ทำไมมันยังร่วงลงมาเนี่ย คือ มันเป็นสิ่งที่หลายคนยังสงสัยนะครับ แล้วก็ยังหาแบบจุดจับต้นชนปลายไม่ถูกอะ่ะ ไม่รู้ว่าแท่งเทียนแบบไหนมันจะทำเงินให้เรานะครับ ซึ่งผมมี 3 แท่งเทียนนะ ที่ถ้าเจอแล้วนะครับ มันมีโอกาสทำเงินให้ได้หลักพันจุดเลยนะ ก็สามารถทำกำไรได้เยอะมากนะครับ แต่ 3 แท่งเทียนตัวนี้จริงๆมันมีเยอะมากนะครับ มากกว่านั้นแต่ผมเอาตัวมาสัก 3 ตัวอย่างก่อนนะครับ แท่งเทียนพวกนี้จะต้องเกิดในเวลาที่ใช่ สถานที่ที่ใช่ และรูปแบบแท่งเทียนที่ใช่นะครับไอ้รูปแบบแท่งเทียนที่ใช่นี่แหละ ผมจะมาแชร์ในคลิปนี้นะครับ 3 แท่งเทียนกลับตัวที่สามารถทำเงินให้คุณหลักพันจุดได้ เดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปนี้กันครับ ก่อนจะเข้าไปรับชมเนื้อหาในคลิปนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามทุกช่องทางของ Investisia Academy ไปด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจในการเทรดทองคำเนาะในการลงทุนต่างๆนะครับสามารถติดตามรายการไลฟ์สดที่นี่ได้เลยนะทั้งช่วงเช้าแล้วก็ช่วงค่ำนะครับก็จะเป็นรายการ Morning FX แล้วก็ Night FX ครับส่วนใครนะครับสนใจในเรื่องของคอร์สเรียนเริ่มต้นการเทรดนะครับพวกเราก็จะมีคอร์สสำหรับผู้เริ่มต้นนะ Zero to Hero Project นะครับแล้วก็คอร์สสำหรับคนที่มีพื้นฐานมาแล้วบ้างนะครับก็สามารถลงทะเบียนแบบว่าห้องเรียน VIP ได้เลยนะครับทั้งระบบแท่งเทียนแล้วก็ระบบโครงสร้างราคา ใครสนใจสแกน QR Code มากลุ่มไลน์กลุ่มใหญ่ได้เลยนะครับเพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับสำหรับใครที่อยากเริ่มต้นเทรดนะครับแต่ว่ายังไม่มีบัญชียังไม่มีพอร์ตการลงทุนนะครับสามารถเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ partner ของผมเองนะโบรกเกอร์ HFM นะครับสามารถสแกน QR Code หรือว่าคลิกลิงก์ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ 3 แท่งเทียนกลับตัวนะครับที่สามารถทำเงินให้เพื่อนๆเนี่ยหลักพันจุดได้มีโอกาสสูงมากนะครับโดยเฉพาะกับทองช่วงนี้เนาะที่ขึ้นลงวันหนึ่งนะเพื่อนวันหนึ่งขึ้นลงเป็นหมื่นจุดนะครับถ้าเราเจอแท่งเทียนกลับตัวพวกนี้เราสามารถทำระยะ เทรดกำไรได้เยอะมากๆนะครับหลักพันจุดอาจจะน้อยไปด้วยซ้ำนะครับอย่างต่ำๆเนี่ย 2,000 จุดแน่นอนนะถ้าเราสามารถจับทางได้นะครับแล้วก็สามารถรู้ว่าแท่งแบบนี้แหละเราสามารถเข้าเทรดได้นะครับมีทั้ง buy ทั้ง sell ผมก็ยกตัวอย่างดีๆนะในเทรด setup ที่ผมชนะมานะครับผมก็ยกตัวอย่างมาเดี๋ยวเพื่อนให้ดูเลยนะในคลิปนี้นะครับ หลักๆก็มีหลายแท่งเทียนนะที่ผมเจอแล้วมันเป็นแท่งเทียนที่เกิดบ่อยมากนะอย่างเช่นอันนี้เป็นออเดอร์จริงนะที่ผมเข้าเทรดนะครับผมก็แคปมาคือมีเยอะมากครับผมเอาตัวอย่างมาให้ดูสัก 3-4 ตัวอย่างแล้วกันนะครับ เนี่ยครับเนี่ยอย่างเช่นแท่งเทียนกลับตัวเพื่อนๆนึกถึงแท่งเทียนอะไรบ้างนะแท่งเทียนอะไร Hammer ไหม Bullish Engulfing ไหม Bearish Engulfing แท่งเทียน Shooting Star แท่งเทียนหลายๆตัวที่เพื่อนๆอ่ะเห็นกันในเน็ตเห็นกันใน Facebook กันนะครับเนี่ยแท่งเทียนพวกนี้ใช่ครับมันใช้ได้แต่มี3อย่างที่เพื่อนๆต้อง checklist นะครับคือเกิดเวลาไหนเกิดที่ไหนแล้วรูปแบบการเกิดคือรูปแบบไหนนะครับเพื่อนๆต้อง checklist 3อย่างนี้ถ้า เกิดเวลาที่ใช่แต่สถานที่ไม่ใช่มันก็เทรดไม่ได้นะครับมันก็สามารถไม่ทำกำไรไม่ได้หรือถ้าเกิดสถานที่ที่ใช่เป็นแท่งเทียนที่ใช่ด้วยแต่เวลาไม่ใช่ไม่ใช่ช่วง volume กราฟมันก็ไม่มีแรงที่จะดันขึ้นไปต่อได้นะครับอย่างเช่นในกราฟตรงนี้ กราฟตรงนี้ครับ คือมันผมเทรดในตอนเนี่ย บ่าย 2 โมงบ่าย 2 โมงครึ่งก็เป็นช่วงตลาดยุโรปถูกไหมครับมันก็จะมี volume เห็นไหมครับ เดี๋ยวเพื่อนๆสังเกตจากแท่งนี้ได้เนี่ยแท่งนี้มันเป็นแท่งสัญญาณแล้วซึ่งแท่งถัดไปเนี่ยมันจะถูกส่งผลทันทีครับแท่งนี้มันเป็นสัญญาณแรงซื้อเข้ามาในตลาดยุโรป แท่งถัดไปจะถูกส่งผลให้มีการดันขึ้นไปต่อได้นะครับเนี่ยมันคือเกิดในเวลาที่ใช่สถานที่ที่ใช่นะครับคือเกิดบริเวณการ breakout แนวต้านเพื่อไปต่อนะครับและเกิดรูปแบบที่ใช่ด้วยมันเลยสามารถทำเงินให้ได้นั่นเองอย่างแท่งเทียนหลายๆตัวแบบว่าที่เป็นลักษณะแท่งเทียนกลับตัวเนาะมันก็จะมีหลายรูปแบบนะอย่างเช่นพวกนี้นะครับเนี่ยอย่างเช่นแท่งเทียนขาขึ้นเนาะก็เพื่อนๆน่าจะเคยได้ยินนะครับแท่งเทียน hammer นะครับแท่งเทียนหัวค้อนนั่นเองก็จะมีทั้งกลับหัวขึ้นแล้วก็กลับหัวลงเนาะแล้วก็จะเป็นแท่งเทียนกลืนกินนะครับเนี่ยกลืนกินก็จะมีแท่งนี้ นะครับมีแท่งนี้ แล้วก็จะเป็นแท่งนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าแท่งเทียนกลืนกินนะครับเพื่อนๆก็จำแท่งเทียนพวกนี้ไว้นะ ส่วนขาลงครับก็จะมี invert hammer นะครับเนี่ยหัวค้อนกลับลงนะครับหัวค้อนกลับขึ้น หรือว่าจะเป็นแท่งเทียนกลืนกินขาลงเนี่ยจะ bullish engulfing bearish engulfing นะครับเนี่ย evening star นะครับเนี่ยแท่งเทียนที่เป็นลักษณะกลับตัวลงแล้วปิด ต่ำกว่าแท่งเทียนก่อนหน้าทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสัญญาณแรงเทขายทั้งสิ้นนะครับแต่ คำถามคืออย่างที่ผมบอกตอนช่วงต้นคลิป คือมันเกิดแล้ว แต่ทำไมมันไม่ไปตามแผนวะ ก็เกิดเวลาที่ใช่ไหมล่ะ เกิดในสถานที่ที่ใช่ไหมเนี่ยเพื่อนๆต้องมี checklist 2อย่างนี้นะครับนะเดี๋ยวผมพาไปดูตัวอย่างกันนะครับตัวอย่างแรกนะครับก็จะเป็นลักษณะของแท่งเทียน bullish และก็ bearish engulfing นั่นเองลักษณะหน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลยเพื่อนๆก็ไปจำได้เลยนะหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้จริงๆคำถามคือต้องเกิดใน time frame อะไร time frame ใหญ่ดีที่สุดนะครับ time frame ใหญ่ผมหมายถึงอะไร M30 H1 และ H4 นะครับถ้าเกิดใน H4 มันก็จะส่งผลใน time frame เล็กด้วยนะครับถ้า H4 เกิดแท่งเทียนแบบนี้ H4 ปิด bearish นะครับปิดลักษณะแท่งแดงกลืนกินแท่งก่อนหน้า เราก็ต้องเข้าไปใน time frame เล็กเพื่อไปหาจุดเข้าต่อนะครับเพื่อนๆลองนึกภาพนะถ้ามันปิดอย่างนี้ใช่ไหมแท่งถัดไปเนี่ยมันจะ wick up ครับ มันจะขึ้นไปทำไส้ก่อนมันก็คือการ retest นั่นแหละสุดท้ายมันก็จะกลับลงต่อไปด้านล่างนะครับเดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างจริงกันนะครับ ตัวอย่างจริงผมก็หาตัวอย่าง เดี๋ยวผมเอาสักขาขึ้นก่อนละกันนะอันนี้จะเป็นขาขึ้นนะครับ อันนี้ตัวอย่างการเทรดจริงเนาะผมก็วิเคราะห์ไว้แล้วนะครับ หลักๆแท่งเทียนที่เป็นสัญญาณ buy เนี่ยมันก็จะเป็น bullish engulfing นะครับ มันคือแท่งสีฟ้าแท่งนี้ในกรอบสีเหลืองนะครับ กรอบสีเหลืองนี้มันจะเป็นลักษณะ bullish engulfing ซึ่งวิธีการเทรดนะครับ เราก็จะไปเทรดในแท่งถัดไปนะ คือต้องรอแท่งนี้ปิดแท่งก่อน คือถ้ายังไม่ปิดมันจะวิ่งอยู่ เราจะไม่รู้ว่ามันปิดกลืนกินหรือยัง ดังนั้นต้องรอปิดแท่งก่อนนะครับ อย่างน้อยๆก็ต้องเป็น M30 อะนะครับ M30 ปิดอย่างนี้ได้ มันจะส่งผลต่อแท่งถัดไปทันที ก็ไปเทรดแท่งถัดไปนะครับ ส่วนในกรอบสีเขียวนะครับ มันคือหลังจากกราฟเนี่ย มันจะมีคำศัพท์เรื่อง breakout ด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะมีระบบเทรด เดี๋ยวผมจะบอกในช่วงท้ายคลิปนะ เพื่อนๆติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ สุดท้ายแท่งนี้แหละครับ มันก็จะ wick down ลงมา แล้วมันก็จะ push ขึ้นต่อเห็นไหมครับ มันเนื่องด้วยเนี่ย คือไอ้แท่งนี้มันยังไปต่ออีกนะ อย่างที่ผมบอก มันเกิดในเวลาที่ใช่ไหม เกิดในสถานที่ที่ใช่ไหม และที่สำคัญเกิดรูปแบบกราฟที่ใช่ไหม รูปแบบกราฟคืออะไรครับ bullish engulfing เวลากี่โมงอ่ะ เดี๋ยวผมดูก่อน เวลากี่โมง น่าจะประมาณ 3 โมงกว่านะ 3 โมงกว่าก็ตลาด GBP นะครับ ตลาดลอนดอนนั่นเอง volume เยอะมากนะครับ และก็ trick สำคัญเป็นหนึ่งในสิ่งสำคัญในการเทรดระบบ breakout นะ ที่ผมใช้อยู่ มันคือ clean zone ครับ มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราติดตามท้ายคลิปนะครับ นี่แหละครับ แท่งเทียน bullish engulfing ส่งผลต่อแท่งถัดไป และแท่งถัดไปยังไปต่อก็กด buy ได้เลยนะครับ แล้วมีตัวอย่างอีกไหมผมหาดูก่อนนะครับเนี่ยนี้ก็จะเป็น bearish engulfing นะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ bearish engulfing เนี่ย มันก็จะเป็นการปิดแท่งลักษณะกลืนกินแท่งก่อนหน้านะครับ อย่างแท่งนี้มันปิดกลืนกินไหม ไม่ได้ปิดนะครับ การ sell จะยังไม่เกิดขึ้นนะ อันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับ ก็จะเป็นแท่งกรอบสีเหลืองนี่แหละนะครับ กราฟสามารถปิดต่ำกว่าแท่งก่อนหน้าได้ทั้งหมดนะครับ เขาเรียกว่าปิดกลืนกินคือ bearish engulfing นะครับ สุดท้ายการเทรดจะต้องเทรดแท่งถัดไปครับ แท่งถัดไปเปิดปั๊บกด sell ได้เลยนะครับ ก็ลุ้นเก็บกำไรด้านล่างได้เลย ก็เก็บตาม TP นะ ซึ่งวิธีการหา TP เดี๋ยวผมบอกไว้บอกในท้ายคลิปนั่นเองนะครับ สุดท้ายวิธีการเทรดนะครับ เราก็เทรดตอนแท่งใหม่เปิดแท่งเลย แล้วก็ stop loss เนี่ยบางตรงไหนเดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยสุดท้ายก็กราฟลงตามแผนเลยเห็นไหมเพราะสุดท้ายนะครับ กราฟเกิดเทคนิคที่ใช่ สถานที่ที่ใช่เกิดบริเวณกลุ่มแนวต้าน และก็กราฟสามารถ break out support ได้นะครับ นี่คือ support เกิดเวลาไหน เกิดตอนตลาดอเมริกาด้วยนะครับ กราฟลงสูงมากนะครับ โอกาสลงสูงมากนั่นเองนะครับต่อไปก็จะเป็น bearish กับ bullish hammer นะครับ ซึ่งแท่งเทียนนี้มันเกิดบ่อยมากนะ ซึ่งไอ้แท่งนี้ ถามว่ามันเกิดบ่อยและเทรดได้ดีไหม ก็เทรดได้ดีนะครับ แต่สไตล์ผมถ้าเทรด hammer นะ ผมจะไม่ได้เทรดแท่งนี้เลย ผมจะไปเทรดแท่งถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมลองดูตัวอย่างก่อนว่ามีไหมนะครับ ผมหาตัวอย่างก่อน ตัวอย่างมีนะครับ ตัวอย่างมีจะเป็นแท่งนี้นะครับแท่งนี้นะ นี่เพื่อนๆเห็นไหม hammer นะ เกิดในเวลาไหน เกิดกี่โมง เกิดประมาณบ่าย 3 โมงตลาด GBP เนาะตลาดเงินปอนด์นะครับ ตลาดประเทศอังกฤษเนาะ volume เยอะมากนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเวลาใช่ สถานที่ที่ใช่ไหม ใช่ เกิดบริเวณกลุ่มแนวต้านนะครับ เกิดเวลาที่ใช่ สถานที่ที่ใช่ แท่งเทียนที่ใช่ นะครับ แท่งเทียนที่ใช่ก็คือเกิด hammer นี่เอง นะครับ แท่งเนี้ยคือมันเป็นการฟอร์มแนวต้านนะ ใครที่ยังไม่ทราบเรื่องระบบ breakout นะครับ breakout เนี่ยถ้าปิดแท่งสลับสีกันคือการสร้างแนวต้าน ซึ่งตรงนี้คือการสร้างแนวต้านนะครับ แล้วก็เกิดการ confirm ว่าลงอีกก็คือแท่งนี้เกิดแท่งเทียน hammer กด sell ได้เลยครับ กด sell ได้เลย ลุ้นลงต่อสุดท้ายกราฟมันลงยาวเลยเห็นไหมเพราะว่ามันเกิดในช่วง volume นั่นเองนะครับเนี่ยคือลักษณะ hammer ขา sell นั่นเองนะครับ ก็จริงๆมันก็ไม่ได้ยากนะครับ ขอแค่เพื่อนๆ checklist 3อย่างเนี่ยมันต้องเกิดพร้อมกันจริงๆ ซึ่งมันก็ไม่ได้เกิดทุกวัน ไม่ได้เกิดทุกเวลา ส่วนใหญ่คนที่เสียเนี่ยคือพยายามที่จะไล่ล่ามันครับ พยายามที่จะเทรดทั้งๆที่เกิดแท่งเทียนกลับตัวแล้วก็จริง แต่มันไม่ใช่เวลาที่ใช่เพื่อนมันไม่ใช่ช่วง volume ครับ กราฟมันก็ ไม่ได้ไปอ่ะ อย่างเช่น แท่งเทียนแท่งไหน อย่างแท่งเนี้ยเนี่ย invert hammer ถูกไหมเนี่ย invert hammer นะครับเนี่ยทำไมกราฟมันไม่ได้ขึ้นต่อเลยเนี่ยลงมาเกี่ยว stop loss อะไรก็ว่าไปเนี่ยสุดท้ายมันก็ลงเห็นไหมครับ เพราะว่าตรงเนี้ยไปเทรดตอนกี่โมงล่ะ ตอนเนี่ย10 11โมงมันไม่ใช่ช่วงเวลา volume ครับ มันคือช่วงพักตัวของตลาดเอเชีย มัน volume มันจะไม่มีกราฟมันจะไม่ได้ไปให้ ดังนั้นเวลาที่ใช่คือสำคัญมากนะครับ กราฟมันจะไปในทิศทางที่เราต้องการได้สูงขึ้นนั่นเองนะครับ นะ อันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบแท่งเทียนหนึ่งนะครับ รูปแบบที่ 3 ครับ ก็ จริงๆ มันจะคล้ายๆคล้ายๆกับรูปแบบ แท่งเทียนแท่งนี้คล้ายๆกัน แต่แค่แท่งเทียนรูปแบบที่ 3 เนี่ย มันจะเป็น candle retesting ครับ ซึ่งแท่งเทียนพวกนี้ถ้าเกิดตรงเนี้ย มันสามารถกด buy ได้เลยเหมือนกันนะ คอนเซปต์จะคล้ายๆกับระบบตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยมันปิดแท่งสูงเลย ก็รอย่อ buy ได้เลย เก็บตามโซนระยะราคาได้เลยนะครับ มันก็ใช้ไอเดียคล้ายๆกันนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ผมก็ใช้เทคนิคระบบ Breakout ที่ชื่อว่า IBC นะครับ Investisia Breakout Concept ซึ่งคอนเซปต์ระบบนี้เนี่ย ผมจะใช้แค่ 3 อย่างนะครับ คือกราฟต้องเกิดในช่วง volume นะครับ ถ้ากราฟมี volume กราฟจะไปได้ไกล ถ้ากราฟจะไปได้ไกล มันก็ขึ้นอยู่กับ Clean Zone ซึ่ง Clean Zone หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นี่ครับ Clean Zone มันจะเป็นลักษณะแท่งเทียนสีเดียวกันทั้งหมดทั้งแถบเลย ไม่มีแท่งไหนที่มันปิดสลับกันอยู่กึ่งกลางเลยเพื่อนๆลองสังเกตตรงนี้ครับเห็นไหมมันเป็นแท่งเทียนสีฟ้าหมดเลยแท่งเทียน bullish หมดเลย ซึ่งมันจะส่งผลในอนาคตครับ ในอนาคตเนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตดูนะ เวลามันลงมันจะลงแบบ clean clean เห็นไหมครับเห็นไหม มันจะลง clean เลย เพราะว่า ตรงนี้มันคือ clean zone clean zone มันเหมือนรันเวย์ครับ มันเหมือนขึ้นทางด่วนอะทางด่วนเรา มันรถไม่ติด รถมันก็วิ่งได้ดีถูกไหมกราฟก็เหมือนกัน ถ้ากราฟมี clean zone กราฟมันก็วิ่งได้ดี และอีกอย่างถ้าเกิดในช่วง volume นะครับ เกิดในช่วง volume แล้วมี clean zone อีก กราฟมันจะทิ้งดิ่งอย่างนี้เลย นะคอนเซปต์2อย่างนี้นะครับ สุดท้ายอย่างที่ 3 คือ ก็ที่ผมบอกไปเลย ก็คือแท่งเทียนการกลับตัว 3 รูปแบบ 4 รูปแบบ เพื่อนๆก็ต้องไปจำเอานะครับ ก็ต้องเกิดในเวลาที่ใช่ สถานที่ที่ใช่ และรูปแบบที่ถูกต้องที่สำคัญต้องมี clean zone ด้วยนะครับ ถ้า เพื่อนๆรู้ 4 อย่างนี้ครบถ้วน แล้วนำมาประกอบรวมกันเป็นระบบ breakout มันจะใช้การได้ดีมากนะครับ ซึ่งระบบนี้ คอนเซปต์ดีเลย คือทำกำไรให้ไวที่สุด จบไวที่สุดภายใน 15 นาทีครับ อย่างแท่งเนี้ย คือ time frame M15 นะครับ เนี่ยภายใน 5 นาที 10 นาทีมันลงไปแล้ว นะครับเนี่ยเก็บกำไรได้เลย ง่ายๆ สบายๆนะครับ ไม่ต้องถือด้วยนานด้วยซ้ำนะ นี่คือคอนเซปต์ระบบ breakout คือข้อดีมากๆนะครับ ไม่ต้องถือออเดอร์นาน ไม่ต้องทนปวดหัว ไม่ต้องทนเครียด ต้องถือออเดอร์ แถมยังจะต้องมาภาวนาว่ามันจะไปในทางที่เราต้องการอีกนะครับ แต่ระบบ breakout ไม่ต้องครับ ถ้าไม่ใช่ก็ cut ทิ้ง ถ้าใช่ก็เก็บกำไรได้เลยนะครับ นี่แหละคือคอนเซปต์ breakout concept นั่นเอง สำหรับระบบนี้นะครับผมก็จะมีสลับเนื้อหาพื้นฐานนะ ถ้าใครยังไม่มีเรื่องความรู้เรื่องแท่งเทียนเลย ยังไม่มีความรู้เรื่องการเทรดเลยนะ ผมก็จะมีคอร์สเรียนสำหรับผู้เริ่มต้นให้นะครับ ส่วนใครมีพื้นฐานมาบ้างแล้ว ก็ไปห้อง VIP ได้เลยนะ ซึ่งห้อง VIP นะครับผมก็จะมีเทรดสดให้ดูด้วยนะ เพื่อนๆจะได้รู้ว่าการลงสนามจริงเนี่ยโดยใช้ระบบ Breakout หน้าตามาเป็นยังไงนะครับ มีทฤษฎีการเทรดยังไง SLTP ยังไงนะครับ จุดไหนที่มันได้เปรียบ จุดไหนไม่ได้เปรียบแล้วก็มีพาวิเคราะห์แผนสดทุกๆเช้าด้วยนะครับ มีการอัปเดตตลอดทั้งวันด้วย ใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์แอดไลน์มาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ หรือว่าสแกน QR Code มาเข้ากลุ่มใหญ่ แล้วก็สอบถามข่าวสารอื่นๆเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ 3 รูปแบบการกลับตัวของแท่งเทียนระบบ Breakout นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Investisia Academy ไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ